ประมินดังต้อนรับคู่ภาษาของเราด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าของเราด้านบนเวทีนะคะ For oh, I was what i filled your holes. I hope she has your eyes. My loves like you and I dead. I wish she falls in love, I will let her go. ของช่วงเวลาพิเศษของงานในค่ำคืนนี้นะคะขึ้นมาปรากฏตัวบนเวทีแห่งนี้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังดังเป็นกำลังใจทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะน้องแจมน้องเคนค่ะแต่เค้กมงคนขอเชิญคู่บ่าวสาวค่ะ be ตอนนี้นะคะทงคู่ตัดเค้กเรียบร้อยนะคะและลำดับถัดไปค่ะขอเชิญสาวโสดนะคะโสดในที่นี้หมายถึงยังไม่ได้แต่งงานเท่านั้นนะคะมีแฟนได้ออกมารับชอดอย่างไ,ได้วยกันค่ะ,ละกลุ่มนี้ yeah, ชิิญญคค่ะเ <yeah. S 1> ช่ะ

ต่อยากระตุกแม่จ้า baby, baby, baby อบ้มามัน,นอนมาคือเราอย่างนอนนอนนอนนี่แซกเกมมาชื่อรอย love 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 นาทีตื่นแซกชูริงค่บอริสุดชัชิตมดเวลรแกหาจิกคนได็กับตา

ถ่ายรูปแป๊บหนึง่งยังไม่นับยังไม่นับยังไม่นับเดีย๋ยวพร้อมแล้วบอกนะคะจะบ่าพร้อมไหมคะจะบ่าพร้อมไหมคะพร้อมนะคะแต่ว่าเรายังไม่พร้อมค่ะเอาเตรียมตัวเอาละเตรียมตัว กติกาของเรานะกระตุกเบาๆพอถ้ากระตุกแรงเดี๋ยวจะเบามาด้วยนะคะเบาๆพอนะคะเบาๆพอดูหน้าเจ้าเบาด้วยนะคะว่เาเต็มใจมาหรือเปล่านะคะมีอารมณ์ร่วมกับเราด้วยนะคะเจะ้าเบาคะอ้าวพร้อมนับหนึ่งสองสามอา้าวดึงค่ะโอ้เบาเบาเบาๆนะคะเบานะคะ เอาแล้วเจ้าสาวค่อยๆปล่อยมือโอ้โอ้โอ้แล้เอาล่ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอนีให้สัมภาษณ์กันตรงนี้เลยดีกว่านะคะ ค่ะน้องมิลินนะคะโอ้โหน่ารักมากทีเดียวค่ะ